กศน.ตำบลร่องคำ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมพาร์ท ด้วยความยินดียิ่ง กศน.ตำบลร่องคำ ตั้งอยู่หมู่ที่ 13 ถนนขอนแก่นโพนทอง ซึ่งอยู่ภายในสกร.อำเภอร่องคำ เป็นศูนย์กลางในการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวธนพรแสงใส ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอร่องคำ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำ บุคลากร กศน.ตำบลร่องคำประกอบด้วย นายเอกพลกมลแสน ครูคศ.1 นางสุพรรณิกาเยาวเรศ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน นางรดาวันสกลใต้ ครูกศน.ตำบล นางสาวสิริมงคลปาภูงา ครูกศน.ตำบล และนายอรรถพงษ์จันทปิตา ครูกศน.ตำบล กศน.ตำบลร่องคำ ได้นำนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานสู่กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมดังนี้ ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลร่องคำ พัฒนาความรู้และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีการสำรวจข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล เพื่อจัดทำแผนการดำเนินงาน และแผนในการจัดการเรียนรู้ เพื่อใช้จัดการเรียนการสอน มีฐานระบบข้อมูลดีมิสครบถ้วน กศน.ตำบลร่องคำ จัดให้มีการเรียนการสอน และที่กศน.ตำบลเป็นประจำ มีนักศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 แบ่งเป็น 3 ระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 93 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 142 คน รวมทั้งหมด 235 คน มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็น100%มีนักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET คิดเป็น90% ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Break Check In กศน.ตำบลร่องคำ มีอาคารที่ตั้งอยู่ในเขตชุมชน มีอาคารที่มั่นคง มีพื้นที่ในการจัดกิจกรรมเป็นสัดส่วน มีการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่บริเวณโดยรอบ และมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ การคมนาคมสะดวก มีความพร้อมในการให้บริการกิจกรรมการศึกษาและเรียนรู้ มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีความสวยงาม และมีความปลอดภัยสำหรับผู้เข้ารับบริการ มีห้องเรียนที่ทันสมัย มีสื่อเทคโนโลยีออนไลน์ มีเช็คอินเทอร์เน็ตสำหรับการสืบค้นข้อมูลต่างๆ เพื่อการศึกษาหาความรู้ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลร่องคำ มีการจัดการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย อย่างต่อเนื่อง จัดให้มีบ้านหนังสือชุมชน จัดสอนกลุ่มวิชาชีพ กลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำปลาทูนึ่ง หลักสูตรการทำเข็มกลัดดอกโน หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าพื้นเมือง หลักสูตรการทำกล้วยฉาบ และหลักสูตรการทำสลัดโล โดยพัฒนาต่อยอดจากอาชีพเดิมของชุมชน และขายทางออนไลน์เพื่อสร้างรายได้ให้ครอบครัว นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน และพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ และพัฒนาทักษะชีวิตของประชาชนในชุมชน ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Planning Sheet กศน.ตำบลร่องคำ มีภูมิปัญญาท้องถิ่น มีแหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน มีผู้นำชุมชนร่วมวางแผน และร่วมจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีอาสาสมัครกศน.มีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมส่งเสริมและสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ของกศน.ตำบลร่องคำได้อย่างทั่วถึง และมีคุณภาพ รวมทั้งมีการทำบันทึกข้อตกลงร่วมมือ MOU ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ของกศน.ตำบลร่องคำในการจัดการเรียนรู้เพื่อร่วมส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ในทุกๆด้าน ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลร่องคำได้ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้โดยการสร้างแอปพลิเคชันห้องเรียนออนไลน์ด้วยไกด์แอป ชื่อชุดกิจกรรมการเรียนรู้ 5G ผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งในชุดกิจกรรมการเรียนรู้ 5G ผ่านระบบออนไลน์ประกอบด้วย 1. กลุ่ม Facebook ใช้สำหรับติดต่อสื่อสารถึงนักศึกษาได้อย่างรวดเร็วกว่าการใช้อีเมล ซึ่งสามารถรองรับจำนวนคนได้ไม่จำกัด 2. กลุ่มไลน์ใช้สำหรับการสื่อสารระหว่างครูและนักศึกษารายบุคคล และยังสามารถสร้างกลุ่มไลน์เพื่อสื่อสารกันระหว่างกลุ่มนักศึกษาแต่ละห้องเรียนได้ 3. Google Drive ใช้สำหรับการเก็บรวบรวมข้อมูลไฟล์ต่างๆของนักศึกษาไปฝากไว้ผ่าน Google มีพื้นที่เก็บข้อมูลระบบคลาวด์และสำรองข้อมูลไฟล์ที่มีความปลอดภัย 4. Google Form ใช้สำหรับสร้างแบบฟอร์มแบบสอบถามแบบทดสอบออนไลน์โดยจัดเก็บอยู่ใน Google Drive ซึ่งเป็นพื้นที่การจัดเก็บบนคลาวด์ผู้ใช้สามารถทำงานร่วมกับแบบออนไลน์และส่งแบบฟอร์มที่สร้างขึ้นผ่านอีเมลหรือการแบ่งปันลิงก์ไปยังโซเชียลมีเดียได้ 5. Google Sites ใช้สำหรับการสร้างเว็บไซต์ฟรี สามารถสร้างเว็บไซต์ได้ง่าย ปรับแต่งรูปลักษณ์ได้อย่างอิสระ และสามารถรวบรวมความหลากหลายของข้อมูลไว้ในที่เดียวกันเช่น วิดีโอ ปฏิทิน เอกสารอื่นๆ สามารถนำมาแท็กในหน้าเว็บไซต์ได้ เป็นลูกเล่นใช้งานได้ง่าย ทำให้ช่วยอำนวยความสะดวกได้เป็นอย่างมาก กศน.ตำบลร่องคำน้อมรับและปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้และกระทรวงศึกษาธิการอย่างเต็มความสามารถ เพื่อก่อให้เกิดความสำเร็จต่อผู้รับบริการสังคมชุมชน กศน.ตำบลร่องคำขอจบการนำเสนอข้อมูลประกอบการคัดเลือกกศน.ต้นแบบ 5D Premium Plus เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณค่ะ